สวัสดีครับผมบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ ขอสวัสดีแม่ FC ทั้งบ้าน ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องทุกๆหม่องบ่อนครับ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางต่างแดนนำเด้อครับ พี่น้องทางฝั่งลาวนำครับ มื้อนี้บ่าวดินมาหาหน่อไม้คนเดียวครับ บ่าวบอยก็ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ มาฮอดแต่เช้าครับ เป็นเช้าของวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 ครับ บ่ฮู้ว่าสิได้หน่อไม้บ่มื้อนี้ ขอบบุญขอบคุณครับพ่อพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ ลูกหลานบ้านฮอยดินสู่ผู้สู่คน มาลุ้นนำกันครับว่าบ่าวดินสิได้หน่อไม้ไผ่ป่าบ่ครับ สวัสดีครับ หน่อแรกแหกหมานครับผม ของเสาร์วันที่ 10 ครับ ครับ ครับผม หน่อไม้ไผ่ป่า แกงแซ่บๆครับ แหนงหนึ่งครับ โอ้ย ครับ แหนงหน่อไม้ครับ มาพี่น้องหนึ่งพี่น้องครับ บ่าวดินคั่วออกเมื่อกี้นี่ครับ มึง ไผ่ป่าหน่อไร่ครับ อืดพี่น้อง อืด ตาอ่อนซ้อน ตาอ่อนซ้อน เฮ้ นี่ครับ ก็กวาดลงไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเอา จะได้สับเอาพอดีเพิ่นครับ เอาไหมพี่น้อง ปาด หน่อใหญ่เลยครับ มุ้ย พี่น้องเอ้ย อ่อนอวยสวย หุ่นน่ะ ยักษ์ใหญ่เลยครับ งามๆครับผม งามครับผม สดๆเลย เป็นหยังนี่ครับ เบิ่งแน่พี่น้อง ถ้าเบิ่งบ่คักก็บ่ฮู้ว่าแม่นหน่อไม้พี่น้องครับ <laughs> เบิ่ง เห็นแต่ปลายพี่น้อง พ่นแผ่แว่อยู่ครับผม นั่นเลยครับพี่น้อง กวดเอาครับ โอ้ หน่องามตัวนี้พี่น้อง สวยๆครับผม นั่น หน่องามอยู่ครับ หากไผ่เพิ่นกันหลายครับ เอาแล้วก็ถมไว้พี่น้อง สวยงามครับ พี่น้องครับ กอนี่พี่น้อง พุ่น อีกหนอนึงครับพี่น้อง พุ่นหนอนึงครับ พูดกันไล่พุ่นอีกหนอนึงครับพี่น้องสามหนอ นี่หนอหน่อยๆมันครับนี่ กำลังพ่นขึ้นหนอนางดินครับนั่น มือบ่าวดินสี่นะครับแหนงก็มี พี่น้อง กอนี่มาแล้วมาแล้วครับ ปาด แม่แม่ FC ครับ พี่น้องครับ บ่าวดินพ้อหน่อไม้นางดินใหญ่แล้วครับมื้อนี้ พู้นน่ะ หน่อบักใหญ่เลยพี่น้องครับ ปาด นี่ครับ หน่อใหญ่มากๆเลยครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ บ่าวดินพ้อหน่อไม้ใหญ่แล้วครับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวดินเนี่ยครับ ครับพี่น้อง บ่าวดินปีนขึ้นบ่ถนัดปานใดครับ มันเห็นบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าก็มุกอยู่ครับ หม่องที่บ่าวดินนั่งตั้งกล้องนี่ เพิ่น เอิ้นว่าจั่งใดล่ะครับ เพิ่นสั้น อ๋อ นี่ พี่น้อง ขากกาบเพิ่น กาบเพิ่นนะ ได้แล้วครับ ได้แล้ว นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ ดินมาพ้ออีกแล้วครับ นี่ นี่ พูน สามหน่อครับ เดี๋ยวบ่าวดินสิสับหน่อนี้ก่อนครับ กำลังแตกขึ้นจากกอครับ อันนี้บ่สับต่ำหรอกครับ เพราะว่าข้างล่างเพิ่นแข็งครับ เอานี่ส่วนนี้ครับ อันนี้ก็จ่งไว้เพิ่นขึ้นต่ออีกครับ ได้ซ้ำนี่ก็ดีอยู่ครับนี่ นี่บ่าวดินตั้งกล้องอยู่ที่สูงนะครับ ข้างล่าง อันนี้บ่าวดินก็ได้แต่เสียมเข้าไปครับ ซูมเอาครับ นั่นครับ พอแล้วครับ เต้าหนึ่งครับ เต้าครับผม พ้ออีกแล้วครับ พี่น้อง สวยๆ เลยครับ นี่ครับ ถ้าได้มุมได้ฉากมันก็สับง่ายครับพี่น้อง บ่าวดินในแห้งอยากสับบาดเดียวขาดแล้ว ในกอหน่อไม้มันสถานการณ์มันบ่ให้ครับ กลัวเขาสิสับได้มุมได้ฉากนะครับ หนามเพิ่นนี่หลายพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวดินใส่เบิ่งหนามไผ่เนี่ย พี่น้องคิดว่าบ่าวดินจะเอาได้ง่ายๆ บ่แต่ละกอครับ หนามคมแบบมากๆ เลยพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ การสับกะบ่ได้สะดวกครับ พี่น้อง น้องพี่น้อง เห็นคน โอ้ สองครับ สอง สองเต่าครับ สองเต่า ไม่ใช่สองหน่อ สองเต่า เต่านี้บ่าวดินบ่เอาดอกครับ เพิ่นยังน้อยอยู่ เอาแต่เต่านี่ พอได้ต้มครับ นี่ก็ปิดไว้คือเก่าครับ บ่าวดินก็สิย่างหาไปเรื่อยๆ ครับ บรรยากาศช่วงเช้าริมเซนะครับ มื้อนี้บ่าวดินกับมานี่คือเก่าครับ มาทุกมื้อ มาทุกมื้อพี่น้อง พอได้อยากได้กินครับ โอ้ บรรยากาศริมเซ ช่วงเช้า อากาศมาดีเลยพี่น้อง อ้าว ก่อนนั้นบ่าวดินบ่ได้ไปเบิ่ง มีแต่มีหน่อใหญ่แท้ครับ มา บ่าวดินบ่ได้ข้ามไปเบิ่งเลย แต่มีหน่อใหญ่แท้ พี่น้อง บรรยากาศริมเซช่วงเช้าครับ ครับผม ครับพี่น้องครับ โอ้ เดี๋ยว โอ้ย หน่อนางดินก็มีครับนี่ นี่ โอ้ย เกือบบ่าวดินบ่ควัดเบิ่งครับ เห็นแต่ปลายพี่น้อง ว้าย สวยงามอยู่ครับ พี่น้องครับ นี่ เกือบบ่าวดินบ่ควัดเบิ่งครับ ว่าแต่มันบ่มี อุ้ย พี่น้อง เห็นปลายนี่หน่อย เฮ็ดแตะแปะอยู่ ขวดออกหน่อบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้องพุ้นน่ะ สับก็พอดีพอดีครับเบิ่งนี่ เนี่ย บ่แก่บ่อ่อนจนเกินไปครับ นี่ สวยๆ ครับ อ๋อ แต่พี่น้องเห็นแต่ปลายครับ ขวดออก กำบ่หุ้มเลยพี่น้อง ครับผม ถมไว้ครับ ถมไว้ให้เพิ่นเกิดเร็วๆ หน่อไม้จึงสิบ่ขึ้นโคนครับ แห้งๆ นะครับ แต่ว่ามีต้นเขียวๆ ต้นหนึ่งครับ บ่าวดินสิขวดเบิ่งครับ เพราะว่ามันมีตาหนามแตกมาสีเขียวแบบนี้ครับ บ่าวดินสิขวดเบิ่งเกาไตเงาเพิ่นครับ ขวดไปเด้อพี่น้อง ขวดแล้ว นั่น อีหลีพี่น้องนี่ โอ้ย สวยงาม สวยงามครับ เห็นบ่เลยครับ บ่าวดินเอาตรงนี้ เพราะว่าถ้าเพิ่นปงหนามออกมาเขียวๆ แบบนี้ เพิ่นต้องเรียกรอเลี้ยงหน่อนางดินไว้นะครับ นี่ โอ้ย สวยงามอีหลีครับ งามแต๊ๆ ครับผม โอ้ย แม่นอีหลีครับ แหนงเพิ่นครับ นี่ อยู่พี้แหนงหนึ่งครับ นี่ ได้สองแหนงครับพี่น้อง ครับผม บ่าวดินกะข้ามน้ำมาฝั่งรถแล้วครับ กำลังสิย่างไปหารถครับพี่น้องครับ บ่าวดินกะสิหากลับไปเรื่อยๆ ครับ กอนี้ก็เขียวแท้ บ่มีหน่อบ่คะน้อย มันก็ส่องเบิ่งเทื่อมีหน่อโผล่ขึ้นมาครับ ย่างไปหารถแล้วครับ เบิ่งกกแสงใหญ่ครับ อุ้ย ต้นไม้โบราณครับ แถวนี้หาเห็ดเพิ่งข้ามออกหลายเด้อครับ เดินทางไปหารถแล้วครับ งานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินเช้าของวันที่ 10 พฤษภาคมครับ มื้อนี้บ่าวดินหมานอยู่ครับ ได้แต่หน่อใหญ่ๆ ครับ หน่อนางดินมีแต่สวยๆ เลยครับ เบิ่งเลยพี่น้อง ปานหน่อไม้หน้าฝนนะครับ หน่องามๆ ครับพี่น้องผม ข้างล่างก็เป็นหน่อเต่าด้วยกันนี่แหละครับ หน่อนางดินแบบเดียวกันครับ ครับ สวยๆ เลยครับวันนี้ครับ บ่าวดินกะสิกลับแล้วเด้อครับ เบิ่งคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานแหน่เด้อครับ บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน สาวเมฆอีสานพาเลาะ บ่าวโจ บ่าวม่วน บ่าวไอ บ่าวอาม บ่าวโตครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ลูกหลานเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้านหลังน้อยๆ สามหลัง ขอบคุณแม่ๆ ที่เพิ่นให้สิ่งให้ของมาเด้อครับ เอื้อยอ้ายชายหญิงพี่ๆ น้องๆ นะครับ ให้ลูกหลานได้อยากอยู่ได้กินนะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ